สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้แนะนำการใช้งานโปรแกรมออกแบบนะครับ ArtCAM Pro ผมจะอิงที่เวอร์ชันเก้า นะครับ เพราะว่ามันจะสะดวกในการที่จะหามาทดลองใช้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ โอเค หน้าตา ArtCAM Pro ก็จะเป็นแบบนี้เวลาเปิดขึ้นมา ก็จะมีแถบด้านซ้าย แถบด้านขวาครับ ก็จะยังไม่มีแถบอะไรเพิ่มขึ้นมา เราต้องคลิก Create New Model นะคือสร้างไฟล์ใหม่ เรากดแล้วมันจะมี Pop up ขึ้นมานะครับ ว่าพื้นที่ใช้งานเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ กว้างสูง พูดไง เป็นกว้างกับยาวดีกว่า หน่วยเป็นมิลหรือเป็นนิ้ว อยู่ที่เรากำหนด ตำแหน่งจะให้ศูนย์ศูนย์อยู่ตรงไหนกำหนดได้ครับ ตามนี้นะฮะ โอเค ปกติก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ความละเอียด ยิ่งละเอียดยิ่งดี แต่ก็จะช้านะครับ ก็เอาเรื่องให้เหมาะสม ผมเอาเป็นมาตรฐานแล้วกัน โอเค กดสร้างนะครับ ขึ้นมาก็จะได้เป็นหน้าต่างขึ้นมา หน้าต่างมันจะมีสองส่วนนะครับ ก็คือหน้าต่าง สอง ดี กับ สาม ดี เลือกได้โดยกดปุ่ม เอฟ สอง กับ เอฟ สาม นะครับ สอง เอฟ สาม สลับกันมา โอเค เราขยายออกให้เต็มนะครับ แนะนำแถบด้านซ้ายมือนะครับ แรกโปรเจกต์ก็จะเป็นการบอกรายละเอียดโปรเจกต์ของเราว่ามีอะไรบ้างพื้นที่เท่าไหร่นะฮะ แนะนำคร่าวๆ ในส่วนนี้โทษทีในส่วนนี้ก็จะเป็นก็จะมีโปรเจกต์มีไฟล์ มีโมเดล เป็นส่วนของคำสั่งที่เราใช้งานนะครับ เป็นอันขั้น ก็จะมีหัวข้อ Project Information รายละเอียดนะครับ มีแล้วก็มีไฟล์ก็มีเปิด New Model อะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนของโมเดลกำหนดพื้นที่ตำแหน่งแสงสีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Bitmap Tool ก็มีการวาดเส้นเทสี Vector Tool ก็คือในส่วนของที่เราจะใช้เยอะส่วนนี้นะ Vector Tool ก็จะมีการวาดภาพอะไรพวกนี้นะครับเติมเข้าไปก็คือ Position Combine อะไรเนี่ยนี่ก็คือการจัดตำแหน่ง การเรียงตัวหนังสือ การตัดอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกัน แล้วส่วนของ Relief Tool ก็คือการดึงภาพ ดึงเส้น ดึงเวกเตอร์ให้มาเป็น มิติให้มันมีมิติ โอเค เราขยับมาด้าน ด้านนี้ ด้านขวามือนะครับ ก็จะมีสองแท็บ Add in เราจะไม่ได้ใช้ ไม่ได้บอกนะครับ เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังเวลาจะใช้ ในส่วนของ Vector มีแท็บ Vector Bitmap Relief Vector เราจะใช้เยอะนะครับ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับ Vector เป็นส่วนใหญ่ Bitmap Bitmap ก็คือภาพที่เราเข้ามานะครับ อาจจะเป็นสีในเรื่องของสีเรื่องของภาพ ก็จะอยู่ในส่วนของ Bitmap นะครับ Relief Relief ก็คือ ส่วนของงานที่เราสร้างขึ้นมา โอเค เอาง่ายๆแล้วกัน กลับมาที่หน้านี้นะครับอ๋อนิดหนึ่งข้างบน อันนี้ก็จะบอกว่าเราอยู่หน้า สอง ดี หรือ สาม ดี ย่อขยาย อ่า พวกนี้ อันนี้ก็คือปิดแท็บด้านซ้าย ปิดแท็บด้านขวานะครับ จะใช้ตัวนี้ แล้วก็เปิดขึ้นมา ด้านไหนเราไม่ใช้ก็ปิดไป จะได้มีพื้นที่การทำงาน อันนี้ Preview Relief อ่า ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ถ้าสีเรา อ่า เขาเรียกว่าลดสีของ Bitmap ที่เอาเข้ามานะครับ ยังไม่แนะนำ เอาคร่าวๆนี้ก่อน แถบด้านล่างก็จะเป็นสีที่เราจะ fill ที่เราจะเทลงไปนะครับ อ่ะ กลับมาด้านนี้นิดนึง อ่า ส่วนนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Toolpath เวลาเราออกโค้ดให้เครื่อง ซี เอ็น ซี โอเค กลับมา Assistant อ่า อันนี้พื้นที่ทำงานของเรานะครับ พื้นที่ทำงานเรากำหนดเท่าไหร่มันก็จะมีเป็นเส้นแบบนี้ให้ อันนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดนะครับ โอเค จะมาลองทำความเข้าใจกับการใช้งานนะครับ ในส่วนนี้ ส่วนมากเราใช้งานเกี่ยวกับเวกเตอร์นะครับ สิ่งที่จะใช้ได้มาก ที่เราจะใช้มากที่สุดก็คือ Polyline นะครับ ทดลองกันเลยดีกว่า Polyline คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งจะเป็นจุดเริ่มต้น ถ้าเราต้องการวาดเส้นอิสระ แล้วก็คลิกแล้วลากเลย คลิกเมาส์ซ้ายแล้วลาก เมื่อปล่อยเมาส์ซ้ายมันจะยังไม่ตัดให้เรานะครับ เราต้องกด Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะตัดให้เรา โอเค เอาใหม่ คลิกเมาส์ซ้ายลาก แล้วดึงกลับมาที่จุด มันก็จะตัดให้เรา ดึงกลับมาที่จุดเริ่มต้น มันก็ตัดให้เราโดยอัตโนมัติ โอเค ถ้าเราจะลากเป็นเส้นตรง หรือว่าเป็นเส้นตรงนะครับ คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วไปคลิกเมาส์ซ้ายตำแหน่งที่ต้องการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กด Space Bar ก็จะได้เส้นตรงนะครับ โอเค คร่าวๆ วันนี้ก็แนะนำแค่นี้ก่อน นี่ในส่วนของเวกเตอร์นะครับ ปิดไป เพื่อนจะได้สร้างเส้นอิสระสร้างเวกเตอร์ได้ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบทต่อไปเราก็จะมาเริ่มใช้งานกัน จะได้ไม่งง งั้นแค่นี้ก่อนครับ